<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอให้ครูออก สัญญาณก่อน สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะตอนนี้ผมอยู่ที่สนามฟุตบอลปางปูเลาะครับเรามีเกมให้ละออนได้เล่นครับวันนี้ผมมีเกมม่วนๆให้ละออนได้เล่นกันคือลองเล่นเป็นแบบกู้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าอัน จะเป็นจะได้ยูฟ่ากู้ครับ น้องพอแล้วก็ ตาต้นคู่ครับที พัดกันคนละหนึ่งครั้งมีโอกาสตี กู้ละ4ครั้งต่ออันนะ ใคร ยิงเข้าเก็บแต้มได้ก็ เล่นสนามต่อไปเพื่อเก็บแต้มครับผมใครเล่นก่อน โอเคขอเปลี่ยนโหมดเป็นภาษากลางนะครับเอาเป็น ยูฟ่าเล่นก่อนเป็น ครั้งแรก อันนี้ จะเป็นเกมคิดให้เด็กๆเล่นเพื่อพัฒนาฝีมือนะฮะ น้องทีครั้งที่หนึ่งครับ
เลยไปไกล
เป็นการเล่นแบบคู่นะฮะ
เย้
ต่อไป พอครั้งที่สอง
เฮ้ยก็อย่างนี้
โอ้ยเบาเกินนะต้นครั้งที่สอง คู่ของต้น คู่ของต้น อ้าวครับ ยูฟ่าครั้งที่สาม ยิงเลยนะครับโอเค นำ 1-0 นะนำ 1-0 ต่อไปสนามที่สองผัดกันขึ้นเมื่อกี้ใครขึ้นก่อน เมื่อกี้ทีมยูฟ่าขึ้นก่อนต่อไปต้องเป็นของทีขึ้นก่อนสลับกันนะครับสลับกันด้วย หนึ่งมานี่ ต่อไปยูฟ่า สำหรับการขึ้น ใครเล่นก่อนเล่นหลังในแต่ละคู่ผมให้เด็กๆตกลงกันเองนะฮะไม่มีการฟิกนะฮะ
สวย
ตาต้นครั้งที่สองแต่ต้องสลับกันตี เอาเลยเหรอเอาแล้วออกเรามีสิทธิ์ตั้ง4ครั้งคิดก่อน
บ้า
ฟ้าครั้งที่
เย้
จบครั้งที่
2-0
3ใช่ไหม
3ครับ
3โอเค 2-0 ยังมีสิทธิ์ สนามนี้ยูฟ่าขึ้นก่อน โอ้ยแรงอย่างนี้ออกนะฮะ มาแล้วจังหวะที่หนึ่ง
โอ้โห
โอเคมีโอกาสอีก3ครั้งสำหรับคู่นี้ตาต้นครั้งที่สอง
เฮ้ย
ไหลแล้ว อ๋อครับ <laughs>
ต้องมีสิทธิ์แล้วแหละ
ไม่ ไรเอาใหม่สนามที่
ผมยังนำอยู่ครับ
4 ยังนำอยู่ 2-0 สนามนี้ใครขึ้นก่อน
ทีครับ เมื่อกี้
ทีคู่ของทีขึ้นก่อนทีกับตาต้นขึ้นก่อน จังหวะที่หนึ่งได้อยู่ครับ สำหรับรางวัลของ
อุ้ย
คู่ที่ชนะได้คนละ20 บาท <laughs> โอ้โห
โอ้ ยังไม่ออกด้วย
ตาต้นครั้งที่สอง
ตีพอดีอ่ะ
วางแผนกันดีๆนะตกลงดีๆชี้เลย เยี่ยมมากพอครั้งที่สอง
ไหลด้วยแหละ
ทีครั้งที่สาม
ป้าทั้งสาม
เอายิงได้อยู่ยูฟ่ายิง เอาแล้วตาต้นครับโอกาสตี ไข่แตก โอ้ย สนามต่อไปครับ สนามที่ห้า ยูฟ่าขึ้นก่อน
เอาดิ
ตอนนี้ยังนำอยู่ 2-0
ตังค์เว้ย เฮ้ยชนะได้ตังค์นะ ดีนะ เล่นแบบจริงตังเอาจริงอะ
เยี่ยม ที่ ออกไหม เอ้ยยังอยู่ยังอยู่ น้องพอครับครั้งที่สอง วางแผนกันด้วยคิดดีๆไหลไหมไหลไหมอย่าลบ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  เดี๋ยว โอเคครั้งที่สองมาแล้ว ยังได้อยู่ครับยังมีโอกาส
ครั้งสาม
ครั้งที่สาม ออก ที่ครั้งที่สาม
อย่างน้อยเราก็ได้สองอยู่เว้ย
ไหลแล้ว
โอ้
หมดสิทธิ์ครับยังนำอยู่
โห
สนามต่อไปใครขึ้นก่อน
นี่สนามนี้ ไม่อยากโคตรยาก
<laughs>
พี่มันตีครั้งเดียว เข้าอ่ะใครอ่ะพี่มอนอ่ะ
มา
มากับพี่มั
ยูฟ่าขึ้นก่อน
เฮ้ยที
ทีขึ้นก่อนใช่ไหมมา ครั้งที่หนึ่งโอกาสสี่ครั้งนะ โว้
แต่ไม่ออก
ออกไหม
เฮ้ย
เอ้ยไม่ออก โอ้เอาละ ตาต้นครั้งที่สอง อุ้ย <laughs> เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพออย่าเพิ่ง ที่ครั้งที่สามต่อเลย
จังหวะนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเกือบ พอครั้งที่3
ปั่นโค้งโค้ง
เอาแล้วยูฟ่าครั้งที่4
อุตส่าห์ปั่น
อู้ยิงไม่เข้า <laughs>
แต่ยังนำอยู่2-0
ยังนำอยู่ 2-0
แต้มยังเท่าเดิม
แต้มยังเท่าเดิมต่อไปใครขึ้นก่อน
สนามนี้โคตรไกล
ใครขึ้นก่อน
เอาดีๆสนามเนี้ยเอาดีๆกับเบิร์ดยิงไม่ได้อะป่ะ ว้า ยา เดี๋ยวเงินกับ
ต่อไปที่ครั้งที่1โอ้โห ตาต้นเล่นครั้งที่2ต่อเลย เอาแล้ว เอาแล้วอ้าวพ่อ ครั้งที่2
ยังยา
อย่าเพิ่งรอให้ลูกนิ่งก่อนนะ
สวย ตีไปฝั่งนู้น
ทีครั้งที่เท่าไหร่ครั้งที่3เอาละตาต้นใจเย็นๆใจเย็นๆให้ยิงให้เข้ารอให้ลูกนิ่งก่อน
แบบนี้มันไม่เข้า
รอให้ลูกนิ่งก่อนเอาแล้วไหลแล้วไหลไปไหน ไหลไปไหน
ตอกหรือเปล่า
โอเคอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
ป้า
ฟีฟ่าก่อนให้ยูฟ่าก่อน ยูฟ่าครั้งที่3
สวยเฮ้ยนี่แหละ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะไหลไหมไหลไหมเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
โอ้ ที่เดิมโอ้ เลยที่เดิม ต้องยิงอีกแล้ว
อ้าวตาต้นเป็นคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวลูกข้างในยิงก่อน ใครเป็นคนยิงคู่ของยูฟ่ามาเดี๋ยวให้พอยิงก่อน เอาละไม่ตรงครับต่อไปตาต้น ฮึบ ไอ เกือบ <laughs> โอ้มีเสียวสันหลังวาบเลย <laughs> เกือบโอ้ใช้ได้ใช้ได้เยี่ยมมาก
แบบนี้เราต้องเอาอะไร
ยังนำอยู่ 2-0 ครับ
เอ้ยตามเราก่อนดิ
คู่ไหนขึ้นก่อน คู่ทีขึ้นก่อนมา
ฟ้าสู้สู้เพื่อนเราต้องชนะเว้ย เพราะเรายังนำอยู่
โอ้สวยนะยังสวยอยู่นะแต่จะออกหรือเปล่าล่ะ
มันจะออก ชุดเอ้ยหยุดดิ
แรงไปแล้วออก
ป้าเบาต้องงอยพี่
เอาละ
เหมือนกัน
ออกเหมือนกัน สนามต่อไปแต้มยัง 2-0 อยู่
จะจบแล้วนั่นเนี่ย ผมยังได้แต้มแค่นี้อยู่เลย ขี้วัว ต้นได้กินไหมขี้วัว ว้ายสวยงาม
มาทีครั้งที่หนึ่ง ต่อไป ตาต้นครั้งที่สอง ไม่ต้องรีบนะ ใจเย็นๆ
ต้นสั่นต้นสั่น
วืบ ยังไม่ออกยังมีสิทธิ์อยู่ ต่อไปพอครั้งที่สอง ครั้งที่สอง
ยังไม่โอ้ จะไปครั้งที่สาม
เอายูฟ่าครั้งที่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวรอยูฟ่าก่อน
ครั้งที่สี่
ครั้งที่สาม
ถ้าเขาเวอร์นะ
ครั้งที่สามครับ เบาไปไหมอ้าวตาต้นครั้งที่สี่เอาแล้วตีไข่แตกแล้วครับตามมาเป็น1-2แล้ว
ตาทีแล้ว ต้นลูก
เอาแล้วมา
เอามาว่ะ
ครั้งที่หนึ่งอยู่
ไม่โดน ใส่
อ้าวแล้วครั้งที่สอง อันละ ลูกนี้ครั้งที่สอง วางแผนดีๆนะ
หยุดหยุด
ครั้งที่สามยูฟ่าเล่นก่อนเลยครั้งที่สาม เอาแล้ว นำไป 3-1 แล้ว เลี้ยวไหม เดี๋ยว รอดูสิ ได้ไหมโอ้โห เดี๋ยวอันนี้ครั้งที่
สองไม่สาม
สาม อันนั้นจบ3ไปแล้วใช่ไหม ต้องยิงถ้าไม่เข้าก็แพ้แล้ว ต่อไป
เริ่มก่อน
เหลืออีก2สนามครับตอนนี้แต้มยังเป็น 3-1
ได้สามครับ ป้าเราต้องได้เว้ย โอเค โอ้ออกแล้วอย่า ออกแล้ว
เอาแล้วถ้ามีโอกาส4ครั้งนะถ้าทำได้ตีตื้นมาเลยนะ เอ้ย เอาละได้ลุ้นได้ลุ้น ตาต้นได้ลุ้นมีโอกาสอีก3 ครั้งใจเย็นๆไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆมองดีๆ <laughs> แล้วไปตีออกทำไม <laughs> แล้วไปตีออกทำไม
ได้แล้ว
โอเคตอนนี้เรารู้ผลแล้วแต่เล่นให้มันจบสนามเลยมาให้มันจบ12 สนามเลย
ไม่เรื่องก่อนนะพี่
ตอนนี้แต้มขาดแล้ว3-1เหลือสนามสุดท้าย อ้าวโอ้โห
มาเอง
สละสิทธิ์เลย
ชนะแน่นอน
ต่อไปพอครั้งที่2
โอ้โห
ครั้งที่3
ครั้งที่สาม
พอยิงให้เข้าเลยครั้งที่4โอ้ไม่เข้า โอเค มานี่ก่อน ทั้งหมดมานี่เลยครับ โอเคครับผมตอนนี้ เราได้ผู้ชนะแล้วเป็นคู่ของน้องยูฟ่ากับน้องพ่อจับมือเลยครับได้รางวัลคนละ20 บาทเดี๋ยวครูให้นะครับแล้วก็สำหรับ2 คนไม่เป็นไร ถือว่าเดี๋ยวครั้งหน้ามาแก้ตัวใหม่โอเคไหม
ใหม่เลย
สนุกไหมเกมนี้ ก็พอลุ้นอยู่นะ
เอาเลยครับ
โอเคจับมือหน่อย
โอ้
ก็เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เราจะมีเกมอะไรอีกก็อย่าลืมคอยติดตามกันด้วยนะสำหรับเกมนี้ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อในเกมอื่นๆโอเคบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
เดี๋ยวครับ เจ็บ